ผมมีเรื่องจะเล่านะครับ ก็ทางไบเทคบางนาเนี่ยอยากจะย้ายต้นไม้เนี่ยสิบแปดต้นเนี่ย ไปพื้นที่ข้างหลัง เนื่องจากเขาเนี่ย กำลังจะขยายพื้นที่อาคารข้างหน้าเนี่ยออกมาเป็น เป็น live hall ซึ่งเป็นจุดแสดงคอนเสิร์ต ตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านข้างต้นไม้สิบแปดต้น เราก็เคลียร์ ใบไม้ออกก่อน นะครับ ขั้นแรกเพื่อการลด ในเรื่องของการคายน้ำ เราต้องเอาใบไม้ออก แล้วก็เคลียร์พื้นที่ใต้ต้นนี่ เรากำลังทำควบคู่กันไป ทีมหนึ่งก็เอากิ่งไม้ออก นี่เราตัดแต่งไปทิ้ง ทีมหนึ่งก็ถากต้น แล้วก็เริ่มขุดเบิกร่องนะครับ โดยเส้นรอบวงของวงไม้เนี่ยประมาณสามเท่าของเส้นรอบวง นะครับ โอเค นี่ก็ ทยอยขนกันไปนะครับ ไม้แล้วก็ขุด มาตรงนี้ก็เริ่มเริ่มใช้เฮียบยกแล้วนะครับ เป็นกระบวนการ ตรงนี้ก็ทีมขุดก็ขุดไปนะครับ รากเนี่ยเราตัดรากข้างนะครับ รากแก้วเนี่ยหมดละ โอเค นี่กำลังทยอยขึ้น เราก็ยกไปทีละห้าต้น ห้าต้นนะครับ จะได้ไหวนี่ ทีมเร่ง ก็บอกว่าควรโยกไปทางซ้ายหรือทางขวากิ่งไม้นะครับ ในฝั่งตรงข้ามของเราก็ กำลังก่อสร้างอยู่ นะครับ ก็เป็นกระบวนการการ ย้ายต้นไม้ ล้อมต้นไม้ ขนย้ายต้นไม้นะครับ เพื่อให้มันมี ประสิทธิภาพในการย้ายอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งทางเจ้าของเนี่ยย้ายไปด้านหลัง แล้วก็จะนำไปปลูกใหม่นะครับผม